ที่นี่คือ Osaka โจนะคะ เรากำลังจะไป มันเป็นวังเก่าของญี่ปุ่นค่ะ <laughs> สวย แล้วก็เพิ่งออกมาจากไปข้างในของ Osaka โจนะคะ อ่ะ เห็นทุกคนเลย <laughs> เราจะไปไหนต่อนะคะ
เป็นย่านใจกลางกรุง Osaka
โดนชลบุรี
เรียกว่าเป็นโซนนิ่งแหล่งท่องเที่ยวเลยค่ะ เรียกว่าโดนธนบุรี
โดนชลบุรี
สัญลักษณ์ของเมืองโอซาก้าคือกูริโกะแมนกูริโกะแมน
อ่านปากนะคะ โดนชลบุรี คืออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
กูริโกะแมนไง กูริโกะแมน
หน้ากากใจแอ
โค
น
แบบนี้กูริโกะ
<laughs>
สองมือกูริโกะแมน
ร้านนี้มาหมดแล้ว